อ่ะทีนี้มาดูข้อที่สี่กันนะครับ ข้อที่สี่นี่ก็คือจะเป็นการ ทำวิธีเดิมก็คือพวกอ่าใช้สูตรล่างดิบบนลบบนดิบล่างส่วนล่างกำลังสองนะ ทีนี้มาดูก่อน จัดรูปใหม่คือข้างบนอ่ะมันติดตัวแปรของ รูทรากที่สามของ x อยู่แล้วทีเนี้ยมันอย่างที่พี่บอกเนาะเวลาจะทำพวกเนี้ยเราจะต้อง อ่าแปลให้เป็นเลขชี้กำลังแล้วเวลาเราจะทำอะไรมันจะง่ายขึ้นในระดับหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นจัดรูปใหม่แล้ว เราอ่ะจะได้กลายเป็นของ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม ทีนี้ขั้นต่อมาเราต้องเริ่มแยกแล้วว่าตัวไหนคือตัวของข้างบนตัวไหนคือตัวของตัว ด้านล่างเนาะ ทีนี้พี่ให้ตรง สีม่วงเป็นตัวด้านล่าง สีเขียวเป็นข้างบน บน ทีนี้จากสูตรคืออะไร ล่างดิฟบน ลบบนดิฟล่างส่วนด้วยล่างกำลังสองเนาะ ทีนี้ล่างคืออะไร ล่างคือ x กำลังสองลบ x ลบสองอ่ะพี่ขอเขียนก่อน x กำลังสองลบ x ลบสอง บนคืออะไร บนคือ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม x ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม ล่างคือ x กำลังสองลบ x ลบสองเนาะ ทีนี้ทำยังไงต่อก็ดิฟเลย นี่เป็น x กำลังสองลบ x ลบสอง จากตรงนี้เนาะเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะไม่ได้ดิฟ ตรงนี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงใหม่เพราะมีการดิฟเนาะ จะได้กลายเป็นหนึ่งส่วนสาม x ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม เอ้ย ลบสองส่วนสาม ทีนี้ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็จะได้กลายเป็น x ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม สีม่วงโดนดิฟไปแล้วก็จะกลายเป็นสอง x ลบหนึ่ง นะ ทีนี้ตัวด้านล่างเหมือนเดิมก็คือ x กำลังสองลบ x ลบสอง สิ่งที่เราจะทำกันมามันเป็นการบวกลบกันอยู่ ทีนี้ ลองดูเครื่องหมาย เครื่องหมายเนี่ยมันเป็นเครื่องหมายลบ นั่นหมายความว่ามันเป็นตัวของตรงด้านล่างเนาะ มันเป็นตัวของส่วน เวลาเราจะทำส่วนบวกลบเศษส่วนเนี่ย อันนี้คือมองก้อนนี้ ก้อนนี้เป็นการบวกลบเศษส่วนนะ เวลาเราจะบวกลบเศษส่วน เศษส่วนเนี่ย เราต้องทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันเนาะ ทีนี้ในตรงเนี้ยเรามีเพียงแค่ อ่าหนึ่งส่วนสาม x กำลัง อ่าลบสองส่วนสาม x แต่ในเทอมนี้ คืออ่าอันดับแรกต้องบอกก่อนว่าก้อนเนี้ยเราทำอะไรมันไม่ได้ แต่ก้อนเนี้ยกับก้อนนี้ อ่าเปลี่ยนใหม่ก้อนนี้กับก้อนนี้ เราเหมือนจะมีลูกเล่นได้กันอยู่นิดนึงเนาะ ทีนี้เรามาดูกันเราจะทำยังไง เพราะฉะนั้นจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราจะต้องทำเศษส่วนเท่ากันเนาะ สิ่งที่ได้มาบอกเหตุผลก่อนจะเป็นอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวพี่เขียนไปก่อนนะกัน เป็น x กำลังสอง ลบ x ลบสอง ลบกับตัวของ อันนี้โดนดึงไปแล้วนะ ไอ้ตรงนี้พี่ไม่เขียน สาม x ก้อนนี้มาจากอย่างนี้ เปลี่ยนสีดีกว่า เอาสีมันไปหมดแล้วว่ะ สีเขียวก็ได้ จากก้อนนี้มาเป็นก้อนนี้นะ แล้วก็ยังเหมือนเดิมก็คือ สอง x ลบหนึ่ง นี่เป็น x กำลังสองลบ x ลบสอง คูณกับ สาม อ่ะก้อนนี้มา สาม x กำลังสองส่วนสาม ก้อนนี้จะโดนย้ายไปอยู่เป็นตัวของส่วนนะ ตอนนี้มันอยู่ข้างบนอยู่เนาะ ตอนนี้เอามาข้างล่าง ทีนี้เหตุผลว่าทำไมถึงเป็น สาม x นะ อันดับแรกพิจารณาก่อนก็คือก้อนเนี่ย ก้อนสีเขียวนะ พิจารณาก่อนมันคือ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม ส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วยหนึ่งส่วนสาม x ยกกำลังลบสองส่วนสาม ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม x ยกกำลังหนึ่งส่วนสามลบด้วย ลบสองส่วน อ่า ลบด้วยลบสองส่วนสาม จะมีค่าเท่ากับ สาม x เลยกลายเป็นเท่านี้ เลยกลายเป็น สาม x นะ เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงกลายเป็น สาม x ต้องทำให้เศษส่วนมันเท่ากันเนาะ ทีนี้ทำยังไงต่อ มีค่าเท่ากับ x กำลังสองลบ x ลบสอง เอาลบสามคูณเข้าไปเลย ลบหก x กำลังสองบวก สาม x มีอะไรตัดกันได้ไหม มีก้อนแรกเลย ก็คือจะเป็นลบห้า x กำลังสอง เอ้ย พี่ลืมเขียนล่าง เขียนข้างบนมาก่อน อันนี้ลบ x เจอบวก สาม x กลายเป็นบวก สอง x และเอาลบสองมาเพราะไม่มีอะไรทำ ด้านล่างเหมือนเดิมเลย x กำลังสองส่วนสาม x กำลังสองลบ x ลบสอง ก็จะเหมือนเดิม x กำลังสองส่วนสาม x กำลังสองลบ x ลบสองเนาะ คำตอบก็จะมีค่าเท่ากับเท่านี้ โอเค